สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ ก็เราจะมาดูไพ่กันภายใน สิบ นาทีนะคะ หัวข้อวันนี้ค่อนข้างล่อแหลมนิดนึง ล่อแหลมนี่หมายถึงว่ามันอาจจะต้องวางใจนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำใจสบายๆ ทำใจเหมือนกับว่ามาดูสนุกๆนะคะ อย่าจริงจังมากเกินไปนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เธอฉันและใครอีกคนนะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าตกลงแล้วว่าเขาจะเลือกใครกันแน่ในท้ายที่สุดเลยนะคะ เขาจะเลือกใครกันแน่คำทำนายก็คืออยู่ในช่วง สามถึงหก เดือนเป็น Timeless นะคะ ซึ่งแตงกวาก็จะใช้ไพ่ยิปซีคนละสำรับนะ สำรับแรกนะคะ แตงกวาก็จะใช้เป็น The Muse Tarot นะคะ ซึ่งเป็นการที่ความสัมพันธ์ คือเอ่อเรียกว่าความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณ ส่วนอีกสำรับหนึ่งนะคะ ก็จะใช้เป็นเอ่อไพ่ยิปซีแบบมาตรฐานทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ เอ่อ ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีให้กับอีกคนหนึ่ง ความรักที่เขามีให้กับอีกคนหนึ่ง อ่ะ โอ้ย จริงๆ แตงกวาก็บอกไม่ถูกนะ ที่ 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 ที่แบบจะมาทำหัวข้อนี้นะคะ แต่ว่าก็ อุ๊ย อันนี้มันกลับนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ทำใจสบายๆนะคะ อนุญาตให้เราได้รับสารที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้วก็แสดงว่าดึงดูดหรือมีบุญสัมพันธ์อะไรดีก็รับ อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องรับไป เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ Five of Emotions คล้ายๆเดิมที่เคยเปิดพวกคลิป Collective อื่นๆมานะคะ Nine of Inspiration อืม เดี๋ยวต้องกวาขอเปิดเปิดไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะ Seven of Emotions โอ้โห มัน มันมี challenge อะ มันมี challenge เยอะอะเนาะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ เขาก็เลยอาจจะ เอ่อ มีความรู้สึกแบบต้องผ่านบททดสอบเยอะ Knight of Materials แต่เขาก็อยากมาเริ่มความสัมพันธ์กับคุณนะ แตงกวาขออีกหนึ่งใบก่อนนะ Ace of Voices อยากจะมาชัดเจนกับคุณด้วยนะคะ อ่ะ จากหน้าไพ่ก่อนนะ เออ แตงกวาได้โชว์บ้างหรือเปล่านะ <laughs> นะคะ ก็คือ Five of Emotions เขาเหมือนกับมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังแบบยังหมางเมินกันอยู่อะนะคะ ณ ปัจจุบันเนาะ อันนี้ณปัจจุบันนะยังไม่ได้พูดถึงอนาคต แล้วก็ Nine of Inspiration คือรู้สึกว่าหนัก รู้สึกเหนื่อย แต่ว่าปกติเนี่ยมันจะเป็นภาพที่แบบถือไม้แล้วหนักนะคะ รู้สึกว่าต้องทำงานกับความสัมพันธ์นี้เยอะ แต่ถ้าเอาจริงๆอะถ้าดูตามหน้าไพ่เนี้ย ก็ผู้หญิงคนนี้มีความเลิศอยู่นะ แต่ว่ามองว่าเขาก็มองว่าคุณแบบ คุณเลิศอยู่นะ อ่า เราต้องดูตามหน้าไพ่ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สำรับนี้ แล้วก็คุณมีความเชื่อมโยงกันโดยเฉพาะเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณนะคะ มันมันเห็นไหมคะ สายสัมพันธ์เนี้ยมันเชื่อมตรงฮอนะนะคะ ระหว่างแบบ เหมือนเป็น จริงๆเป็นเป็นผ้าโพกเนาะ แต่ว่ามันเหมือนฮอนอะนะคะ ระหว่างคนสองคนนี้ โอ้โห เหมือนกับต้องข้ามภูเขาข้ามอุปสรรคขวากหนามนะคะ แต่ว่า คือคุณก็เป็นเหมือนควีนในในในความรู้สึกของเขาเลยอะ แล้วก็เขาว่ามีตัวเลือกเยอะเอากันแน่ล่ะนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนความสัมพันธ์เราสองสามคนอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็ยังต้องตัดสินใจต้องเลือกนะคะ แล้วก็เขาอะค่ะ อันเนี้ยคืออัศวิน อัศวินเหรียญนั่นเองเนาะ เขาว่าอยากจะเดินทางมาหาคุณมากๆนะคะ มาเร็วมาเลยนะคะ แล้วดูสิ ม้านี่แต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบ เนี่ยเหมือนกับแบบ อยากจะแบบมามอบความรักมอบดอกไม้ให้คุณสร้างความมั่นคงกับคุณด้วยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายที่คุณได้คือ Ace of Voices อยากจะมาสื่อสาร อยากจะมาชัดเจน อยากจะมาแบบสารภาพรักกับคุณ ไพ่ดีมากนะคะ ถ้าดูนะคะ อันนี้นกฮูกเนาะ คือเกิดปัญญาแล้วอะ แล้วก็สีสันสวยงามนะคะ มีแสงออกจากศีรษะผู้หญิงคนนี้ด้วยเนาะ เหมือนมาแบบตื่นรู้อะนะคะ มาด้วยปัญญานะ แล้วก็มีธงนะคะ เหมือนเรื่องของการเฉลิมฉลองเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ จะมีความชัดเจนเกิดขึ้น อ่ะ มาดูความรู้สึกที่เขามีความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ที่เขามีกับอีกคนนึง แม่หมอทำไพ่ตกอีกแล้วอะ ขออภัยนะ บางคนเขาบอกว่าบางคนน่ะไพ่ตกนี่คือ message ที่จะต้องนำมา เพราะว่าเหมือนถูกแบบ shuffle ออกมาให้แล้ว แต่บางคนเขาบอกว่าตกก็คือไม่เอาสิ แต่ว่าแตงกวาจะจะรับไว้นะคะ เอ่อ อืม <laughs> เหมือนจะหนักกว่าคุณอีกนะ ของคุณอะ Five of Emotions ใช่ไหม ก็คือห้าถ้วย อันเนี้ยแปดเลยนะคะ ก็คืออยากเดินออกจากดราม่า เขาเขาเหมือนเขาเมิน เขาอาจจะอยู่อย่างนั้นอะแต่ว่าเขาแบบ เขาก็รู้ว่ามันมันมันไม่ใช่อ่ะค่ะ เขาอยากจะเดินไปข้างหน้าเดินต่อไปอะนะคะ แต่ว่ายังยังไม่ได้ move on อะหมายถึงว่าเนี่ยรูปก็ move on อะแต่ใน action ที่เกิดขึ้นอะอาจจะยังแบบไม่ชัดเจนเต็มตัวกับคุณนะนะคะ คุณถึงมาดูคลิปนี้เนาะแล้วก็เอ่อ Nine of Pentacles คือคนที่เขาดีลอยู่ด้วยอ่ะ ก็เป็นคนที่แบบเขาก็ดูเขาก็รู้แหละว่าดูแลตัวเองได้อ่ะ เป็นคนที่แบบมีอิสระดูแลตัวเองได้ เป็นคนที่แบบ เออ ก็มั่งมั่งคั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างแบบมีอิสระซึ่งกันและกันเนาะ เออ แต่เขาก็มองว่าเออ คนนี้ก็เป็นคนเก่งอ่ะ คนนึงอ่ะ Nine of Swords นะคะ เออ อันนี้ก็ม้าเร็วเหมือนกันเนาะ แต่ของคุณน่ะ ของคุณเนี่ยคือการเริ่มต้น เพราะมันเป็นไพ่เหรียญนะคะ แต่อันเนี้ยมันเป็นอัศวินที่เป็นแบบขี่ม้าเร็ว แต่มันถือดาบนะคะ อาจจะมีการชัดเจนนะแต่เป็นการชัดเจนที่อาจจะเป็นการพูดคุยเพื่อที่จะออกจากดราม่าก็ได้นะคะ อืม มันมีความแบบความไฟอยู่หน้าหน้าของคนนี้คือ เอ่อ แอบโหดอยู่นะ อ่า อ่ะมาดูต่ออีกสองใบนะ The Hermit ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ อันนี้ลัคนาราศีกันได้นะคะ ก็เหมือนอยากเก็บเนื้อเก็บตัวนะ กับความสัมพันธ์นี้อ่ะ อืม อยากขอไปนิ่งนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะนิ่งกับกับคนที่อีกคนหนึ่งอยู่ด้วยซ้ำอะนะคะ สุดท้ายนะคะ Queen of Wands เอ่อ อันเนี้ยของคุณของคุณก็ขึ้นนะ เดี๋ยวนะ เอ่อ อันเนี้ยจริงๆอ่ะเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เขาก็มี passion ต่อกันแหละนะคะ มี passion ต่อกัน แล้วก็คือเขาก็เคยดูแลกันมาอยู่อ่ะนะคะ อ่ะถ้าพูดอ่ะ ถ้าพูดก็พูดอ่ะ ตอนเนี้ย เอาจริงๆอะ ถ้ามองจากหน้าไพ่อะถามว่าอีกฝั่งหนึ่งอะดีไหมมันก็ดี แต่ของคุณอะมันก็มันก็ดีพูดถึงถ้าความรู้สึกของความดราม่าอะไรเงี้ย เขาก็รู้แหละว่าทางฝั่งของที่ดีลกับคุณอะมันเป็นอุปสรรค แต่ว่ามันจะมีอนาคตที่ดีประมาณนั้น แต่อีกฝั่งหนึ่งอะเหมือนเขาอยากจะค่อนข้าง จะชัดเจนแบบตัดจบประมาณนี้นะคะ คลิปเนี่ยมันภายในสิบนาทีเท่านั้นเนาะก็เอาไว้มา ค้นพบกันไปเรื่อยๆในคลิปต่อๆไป วันนี้ได้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย